เว็บกีฬาอันดับหนึ่งในประเทศ เปิดบอลครบทุกคู่ จัดเต็มทุกแมตช์ ราคาน้ำดีที่สุดในไทย สมัครวันนี้รับเสื้อบอลฤดูกาลใหม่ฟรีไปเลย
สวัสดีค่ะ ใครช็อกกันบ้างที่เชลซีแพ้เซาแฮมป์ตันยกมือขึ้นนะคะ แต่ปามก็ไม่ช็อกเท่าไหร่ เพราะว่าถามแฟนเชลซีหลายท่านนะคะ เขาก็บอกว่าเล่นกันแบบนี้ เล่นกันหลายจังหวะแบบนี้ เพื่อนก็มีอยู่ว่างๆขาดๆเกินๆแล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าราฮีมสเตอร์ลิงปามว่าเมื่อวานนี้ก็โอเค ฟอร์มโอเคใช้ได้เพียงแต่ว่าเหมือนไม่ได้เอาโชคเอาดวงมาในการที่จะทำประตูนะคะ เจาะเขาไม่เข้าสักทีนะคะ โดนแซงไปก็เรียบร้อยอะค่ะ ซึ่งวันนี้มีต่อนะคะหลายคู่เลยไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะคะเกมกลางสัปดาห์แล้วก็อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนั่นก็คือเวสต์แฮมกับท็อตแนมฮอสเปอร์มันน่าสนใจยังไงเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยเพิ่งจะเก็บ 3 แต้มแรกมาได้ด้วยการเอาชนะทีมของสตีเวนเจอราร์ดนั่นก็คือแอสตันวิลล่านะคะ เกมนี้เดวิดมอยส์เนี่ยถ้าตามสปอร์ตโมแล้วนะคะเขาบอกว่าอารอนเครสเวลเบนจอห์นสันน่าจะหายไม่ทันนะคะในการลงช่วยทีม แต่ว่าเจ้าสกามาก้าที่หลายคนนะคะเชียร์ให้ลงเป็นตัวจริงตลอดต่อเนื่องเพราะว่ายิงในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปนะคะก็วันนี้เนี่ยอาจจะได้กลับมาเป็น 11 ตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนะคะก็ต้องลองดูเพราะว่านัดที่ผ่านมาเนี่ยเดวิดมอยส์ให้นั่งเป็นสำรองในพรีเมียร์ลีกตลอดเลย ในขณะที่ทางฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะเกมนี้เนี่ยลูคัสมูราไบรอันกิลพวกนี้เนี่ยคริสเตียนโรเมโรอาจจะยังไม่ฟิตแต่เขาบอกว่าโรเมโรเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะฟิตในการออกสตาร์ทวันนี้หรือเปล่าปาว่าวันนี้เวสต์แฮมจะเล่นด้วยความมั่นใจค่ะ ในขณะที่ท็อตแนมเองเนี่ยจริงๆแล้วขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่า แต่ว่าถ้าไปดูสถิติการเจอกันที่ผ่านมานะคะ เอาในลีก นัดล่าสุดนั่นก็คือฤดูกาลก่อนสเปอร์เล่นในบ้านชนะเวสต์แฮม 3-1 ย้อนไปในลีกครับสเปอร์ชนะเวสต์แฮม 2-1 แล้วก็ อีกหนึ่งเกมเนี่ยก็คือลีกฤดูกาลก่อนเล่นในบ้านเวสต์แฮมเวสต์แฮมชนะสเปอร์ 1-0 แล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยชนะอีก 2-1 คือทุกนัดที่เวสต์แฮมชนะท็อตแนมฮอสเปอร์คือการเล่นในบ้านทั้งสิ้นปามองว่าวันนี้อาจจะมีลุ้นดูจากที่เชลซีเนี่ยแพ้เซาท์แฮมป์ตันเมื่อวานแล้ว เจ้าบ้านอาจจะไม่มีทางที่จะปราชัยแม้ว่าชื่อชั้นจะเป็นรองกว่า ทีมใหญ่มันจะเป็นพวกแบบทีมคิดมากไง เข้าใจ feel ใช่ไหมยิ่งฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เซนอลทำมาแม่งโคตรดีแมนเชสเตอร์ซิตี้ใครก็ล้มเขาไม่ได้ ตามว่ากุนซือแต่ละทีมในบิ๊กซิกอะมันจะต้องมีการคิดแบบมากกันมากขึ้นตั้งแต่ต้นฤดูกาล วันนี้ปามเชื่อว่าท็อตแนมอาจจะมีสิทธิ์ที่จะสะดุดในที่นี้ไม่แพ้แต่ปามให้เสมอ ปามว่าวันนี้เดวิดมอยส์น่าจะมาแล้วแหละ ยิ่งเป็นลอนดอนดาร์บี้ด้วยนะคะ เล่นในบ้านด้วยให้เวสต์แฮมนะคะที่จะเสมอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ไป2-2 ก็แล้วกันในเกมวันนี้นะคะ คู่นี้ให้ 2-2 ไปเลยอ่ะเมื่อวานเนี่ยมั่นหน้ากับคู่ของทางฝั่งเชลซีไปแล้วว่าเชลซีน่าจะชนะได้ไม่ยาก แต่ท้ายที่สุดเชลซีก็ทำเราผิดหวังนะคะปัญหาเรื่องหน้าเป้าก็ต้องรอดูกันแล้วแหละว่าจะเป็นยังไง ส่วนนิวคาสเซิลเองฤดูกาลนี้ก็เปิดมาได้ไม่ย่ำแย่นะคะ ก็ดีทีเดียวแล้ววันนี้จะต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่ แอนฟิลด์ สะดุดตะไบจะต้องไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์วันนี้ปามให้ลิเวอร์พูลนะคะที่ยังจะเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องนะคะ สถิติที่ผ่านมาในการเจอกันลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าอยู่แล้ว แล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยลูกทีมของเยอร์เกนคล็อปเองก็เหมือนโดนตบโดนตีโดนเกลามาเริ่มมีสติมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ให้ลิเวอร์พูลที่จะชนะนิวคาสเซิล3-1 ก็แล้วกันนะคะ คู่นี้ให้ 3-1 ไปเช็คสถิติกันก่อนได้ในลิงก์โปรแกรมคำนวณสถิติเหมือนเดิมแล้วก็อีกคู่ฝากไปตามในกลุ่ม LINE VIP นะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วเพราะว่างานเยอะมากๆ จะได้ตื่นมาดูบอลทันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูสกอร์ โปรแกรมวิเคราะห์บอลและทีเด็ด โปรแกรมวิเคราะห์บอลได้ทุกคู่ทุกลีก แนวทางทีเด็ดประจำทุกวัน และตารางทีเด็ดประจำทุกวัน ทั้งหมดนี้สนใจติดต่อรับฟรีพร้อมโปรโมชั่นดีๆ ลองเลย